สวัสดีครับผมมื้อนี้เรามี มาม่าครับผมแบบ รสปูทะเลนะครับผมผัดผงกะหรี่ผัดผงกะหรี่นี่มันออกแบบมีไข่เละๆครับผมเดี๋ยวเราเบิ่งครับผมบรรยากาศ เขาต้มเบิดแพ็คนี่เลย หาซองครับผม นี่ครับตำรวจนายตำรวจมาตรวจงานผมครับผม มาตรฐาน มาลวกปลาหมึกประเทศนี้ ใส่ลงไปเลย
ใส่เลยใส่เลย
นี่ยังเขียวๆน่ะ
นี่ครับ เว้ยต้องปลาหมึกต้องลวกน้ำเขียวดิ
เอา เดี๋ยว
สมุนไพรครับ
ลงหมดเลย นี่นะลวกหมึกกันก่อนครับประเทศนี้
ต้องน็อกน้ำสมุนฟ้าทะลายโจรครับ
มาผม เดี๋ยวแกะลงไปแล้วเส้นสดๆเป็นไงเองก็ลองชิมครับตอนนี้
มันเสร็จมาม่าเลย
ว้ามันเส้นมาม่าเลย หมูต้องเป็นก้อนแบบนี้ครับผม ลวก หาห่อเลยครับผมเบิดแพ็คเลย
บ่แม่น
ใส่บางซองเครื่องปรุงได้มาที่นี่
บ่
ห่อใหญ่มากเลยเป็นสะใจครับผม ผงกะหรี่
ผงกะหรี่
เอามือเดินจัด ลวกเส้นก่อนครับผม ลวกอีกบาทกันนะ สวยๆ ไม่ตัดออก มาครับน้ำมันเครื่องปรุงถุงที่ 3แล้วนี่
เชฟ เอื้อนมาเองครับ
เมนูนี้ไม่ต้องห่วงครับผม นะครับใส่ผักลงไปนิดหน่อย ผัดมาม่าแบบ อะไร ได้เอื้อนมันนี้ได้เอื้อนจัดการ แต่แซ่บแน่นอนรสนี่ธรรมดานี่ไม่ต้องใส่อย่างไรใส่แต่เครื่องปรุงกินเลยครับ เดี๋ยวมันเขาจะดัดแปลงให้มันอร่อย ผมเครื่องปรุงมาม่าลงไปครับผม
ไปสองซองก่อน
เข้มข้นบ่
หมดแล้ว
กลิ่นหอมผงกะหรี่แต่เด้นั่นเครื่องเทศแต่เด้นี่ครับที่ออกมาเป็นแบบเครื่องปรุงแบบคือมีไข่มีผงกะหรี่แบบ พูดแต่มือ เพียบครับผม
ล้น
นั่นแหละที่เด็ดต้องแบบนั้นแหละ
เฮากระทะผัด
เฮีย
มันล้นแล้วนี่เอาหมดครับ
ใส่อีกเครื่องปรุงไอ้ว่าน่ะมือบักหลายนึงเนาะ โอ้ หอมอีหยังเหรอ
เอา ใจเย็น
ผงแกงกะหรี่ครับผม จะเป็นรสปูแต่มือนี้เขาเน้นหมึกครับผม ใส่หมึกแทนปู นั่นแหละเข้มข้นเข้าไปที่นี่ 5 ซองเลยครับผม เปลี่ยนมาเลย เอาใครบ่
นี่ก่อน ไปว่ามันเจ้าสิบ่เฮ็ดเมนูนี่ต้มจนสุก
<laughs> ใส่ที่หลัง
ทีหลังเดี๋ยวสุกบ่ยัง
เอาไปแบบปาดเป็นเปียงเป็นเปียงใส่คือยังเข่าขาหมูนี่แหม
ก็เป็นผงกะหรี่แล้วเนาะเจ้า
มันแล้วมึงไปต้มมันยังอ๋อ
เอาไปว่าเจ้าสิต้มเอาว่าเฮ็ดกินกับสินะ
โอ้ยเอาไปเฮ็ดผงกะหรี่มันต้องเฮ็ดข้นๆแรกๆเนาะ
เจ้าบอกว่ากินผงกะหรี่
มาเฮ็ดดัดแปลงให้มันเป็นข้นๆให้เขาครับผม ใส่ไข่ต้ม
ก็บอกเว้ยต้มไข่จนสุก เอารสชาติผงกะหรี่อย่างเดียว
เอาเร็ว เทบึ้มรถนั่นนะอู้
ละ
ลวกได้แบบพอดีเลยครับผม
อร่อย
เปรียบเทียบครับผม ใหญ่อยู่นะผมเต็มกระทะ นี่สิเผ็ดบน ต้องหั่นพริกชี้ฟ้าแดงลงน้ำด้วยใส่นิดหน่อยนะครับผมแรก เฮ้ย
กินนั่นผัดกะเพราหมูกรอบ
มาครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีพริกน้ำปลาด้วย อันนี้
เมนู
ครับผมหมกหนูอยู่แกะนะ
แกโชว์มึง
แกะโชว์นะ
ไม่ก็บ่ได้กินหมกนูนแต่เนาะ
บรรยากาศ
หนูเลี้ยงนั่น
วันนี้
เอาเลยเอาเลยนี่กินเลยตักเลย
มัน
ดี
โอ้
มีลูกโดดพร้อม
โหเลี้ยงตัวนี้ผมด้วยครับผมเดี๋ยวชิมเบิ่งมันสิ แซ่บขนาดไหน
อย่าลืมลูกโดดนะ
ข้าวเหนียวก็ออกมานี่ครับนี่ โอ้เพิ่นเลี้ยงดีขนาดไหนครับแซ่บมากวะ
โอ้โหเป็นนี่เด้อ หมกหนูใส่ปี
ฝีมือดี
หมกหนูใส่ปี
แซ่บมากเลย
หมกหนูใส่ปีกล้วยดิตาก็มีแต่ตอนปีกล้วยที่หนูอยากอยู่ใส่ไหม
นี่แต่ปลาหมกแน่บางที
มานี่ครับโอ้ตัวแซ่บดีครับหมกหนูฝีมือฝีมือ รสชาติดีมาก
ชิมมึงเลย
ครับ
จะท่วงบ่ครับหมก
บอก
เด็ดเลย แต่หนูบ่มีกลิ่นสาบอหย่างเลยหนูรสชาติดี
โอ้ย แซ่บกว่าหนูนะยังเลย
แมนแซ่บอีหลีอะหนูรสชาติดีครับผมบ่มีกลิ่นสาบข้าวหยังเลย
หนูเลี้ยง
แน่นอนมาไปที่นี่ลองเมนูนี้กันครับผม อุ้ยหมองต่างกล่องเลย มาครับ กินแบบนี้แหละบ้านๆ
เดี๋ยวแล้ว
รสนี่บอกเลยว่าแซ่บมากครับผม มาดัดตักเลยครับผม
นี่ข้าวเหนียว
มาเดี๋ยวอีกทายให้บัตรนะซองกันนะครับผม ขอชิมฝีมือผัดมาม่าแบบ
ส้ม
ถาดใหญ่ๆร่วมกัน
พริกสีชมพูเนี่ยมันเผ็ดป่ะครับ
พูดทั้งหมดเลยนะ
นะครับ
เนี่ย
อยากมีเสียงอุ๊บอุ๊บอุ๊บเดมากันนะลองใส่ไม้กันนะ
เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
กินละ
มาครับผม ผัดมาม่า สูตรผงกะหรี่รสชาตินี่เดี๋ยวลองเบิ่งครับ แซ่บมากเลยบางคนผัดนะครับผม
แซ่บอยู่แล้วครับผัดเองกินเอง
รสชาติพอดีเลย เด็ดเลยเมนูนี้ มาลองมึกครับผมเกิดขนาดใด สุกพอดีเลย ตอนเสร็จรู้สึกว่าสุนัวมากเลยเส้นเนี่ย <laughs> อีกจะคำครับผมนี่พริกเลยครับผม
สมุนไพรพอดี
พริกแบบจัดเต็ม
มันเป็นน้ำซุปบ่
น้ำซุปดี จะได้ลวกเส้นแซ่บ
ทำมาเลยฮะ อีกที่น้ำ
เพราะว่าผมกินบ่ได้กินไปกินแบบ
แพ้อาหารทะเลเลย
พื้นขึ้นรถแล้วนี่
ถ้าเป็นหัวหน้าสูตรนะครับผม
พริกบ่เผ็ดครับ
รสชาติพอดีเลยครับผม
กินได้ทุกอย่าง เสียนะ
เอาเน็บนะครับ
แพ้อาหารทะเลเนี่ยบ่ได้การเลย
เสียชาติเกิด
เที่ยวชาติเกิดเที่ยวทะเลบ่ได้เลย มาลูกโดดมัน
ครับ แซ่บอีหลีเสียนนุ่มแบบหูพอดีเลย
ในภาษาไทยเส้นนี่
นี่นะครับมาม่าเขานี่นะครับ
มาบ้านเฮา
ก็เสียนแบบใหญ่ดีรสนี่
อืม
ซุ่มนี้มันสิมาม่าฮอละ10 ซุ่มนี่
แมน ราคาดีเสียนนุ่มมากเลยเสียนแซ่บครับ
นุ่มมือ ปลาหมึก
สุดยอดเลยลงตัวดีเนาะว่าเนาะ
เป็นปัง
เยี่ยม ไปใส่อาหารทะเลอย่างวันนี้น้องผู้นึงกินบ่ได้
<laughs>
เยี่ยมมากครับผมสุดยอดเลยมื้อนี้ หาฮอ ตัวเสียนสุดยอด very good
ก็ต้องใส่นี่นะ มันสิพอดีเลย
เยี่ยมมากครับเมนูนี้เดี๋ยว
รสชาติบ้านเฮากินนะ
ผมสอบเมนูนี้อีกคำครับ
ใส่กันได้บ่
จัดเลยครับจัดเลยครับ
ใส่ข้าวเหนียวเลย
ครับ
มัน
ข้าวเหนียว แซ่บอีหลีมกหนูไหม ลองไปคำครับผม ไม่ผมเลยมาครับพี่ จะมีกัน มาครับมีคนเดียวมาแบบ เหนียวเหนียวเลย จำหมกหนู อยู่นี่ก็เลี้ยงหนูนะครับผมหลายอย่างเยอะแยะ หนูคุณภาพดีเลยแจ่มมากเลย
เดี๋ยวว่าไปฟัง
ครับ หนูมันมากเลย ไปแล้วครับผมบรรยากาศสวยๆไปแค่นี้ แซ่บมากเลย แน่นอน นี่ครับที่เด็ด ต้องมีไข่
อ๋อเรียกยังไง
กะแต่ว่าส่งนี่คือต้องส่งให้แต่กรมแพทย์แผนไทยครับ
ปิดท้ายด้วยข้าวโพดครับผม น้องเส้นตรงมากเมื่อกี้บริไทยบรรยากาศ คุณแม่มาเพิ่มน้ำนมแล้ว เนี่ยข้าวโพดต้มมาพร้อมหักเนื้อหักไหม
ครับเบิ้งของแทน
ยังหวานเลยผมว่า
หวาน
ต้มใหม่ๆเฮ้ย
เออ เย็นไปละ
แก้ว